เติมความหวานยามแลงกับฝรั่งกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังเลิกงานสวัสดีสปะปะ ฮะ
Dessert.
Dessert
Stracciatella dessert.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก๊กนะคะ วันนี้ยายจ๋าจะชิมด้วยเป็นของหวานของฝรั่ง เหนื่อยๆงานนะคะ วันนี้วันที่ 26เนาะกลับมาจากงาน ว่าจะขึ้นไปข้างบนละ ขอชิมหน่อย เติมความหวานกับฝรั่งด้วยกันนะคะพี่น้องคะ
Chocolate.
พร้อมชาร้อนๆยามเย็นเนาะ ช็อกโกแลตอ่ะ อ๋อ
Ja, is ja.
เนี่ยเอเชีย
Mhm. Het is zo ice cream, ja.
Ja, maar chocolade niet voor mij, maar die wit is wel lekker.
Mhm. Maar,
Proef maar een keer.
Mhm.
ช็อกโกแลตเต็มๆนะคะ สองคำก็โอเคแล้วสำหรับยายจ๋า
Mhm.
เอ็นเกียร์เฮละมา <laughs> กินทีเอ็นปด
Ja,
ฝรั่งบ้านนี้ชอบเติมของหวานยามแลงพี่น้องจ๋า รู้ไหมอ่ะ 3-4 ทุ่มถ้ามีฟุตบอลนะ ประมาณจะ 3 ทุ่มครึ่ง
Is es
dessert อ่ะของหวาน
das war dessert?
เพื่อจะได้นอนดึกๆ ยิ่งมีฟุตบอลนี้หลังจาก 4 ทุ่มเตรียมสตาร์ทนะ dessert ถาดใหญ่ๆ เอ็ดมา ถาดใหญ่ๆ
Also,
ทีนี้ก็ตาแจ้งนะพี่น้องคะ จะเข้าไปนอนทีก็ตี 1ตี 2ไม่รู้มากินขนมหวานเพื่อ
in.
อิ่ม หน้ากล้องบอกว่าอิ่ม หน้ากล้องเอาบอกว่าอิ่ม กินครั้งเดียวนะเนี่ย
Okay, ne?
มาช็อกโกแลตเนี่ย หน้ากล้องบอกว่าอิ่มนะ คราบนึงนะคะเนี่ยพี่น้อง <laughs> ฝรั่งบ้านนี้ชอบกินของหวาน ไอเราห่วงสุขภาพอายุ50แล้วเนาะ ของหวานเนี่ยมันต้องเป็นอาหารกลางวัน
Ja.
นี่ <laughs> อาหารกลางวัน ใช่ไหมอันเนี้ยมากินค่ำๆดึกๆแล้วมันเป็นน้ำตาลเราคิดเนาะสุขภาพเราอายุมากแล้วกลัวไปเป็นไขมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังหรอกพี่น้องจ๋านู่นนะดูสิ
Mit Schokolade.
ช็อกโกแลต working ละ <laughs> working แต่ตรงเนี้ยโอ้ย โอเคนะคะคลิปนี้มาฝากของหวานฝรั่งจ้าเนาะก็จะไปนั่งกินหน้าทีวี เลยบ๊ายบายป๊าป๊า อ่ะกินช็อกโกแลตแล้วมีอะไรนะ power ไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะหน้าทีวีจ้า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวได้หลับนะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขำๆยามแลง บอกว่าฝรั่งบ้านนี้ชอบกินของหวาน <laughs> ยามดึกนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ